Studioline เอเจนซี่เราคือผู้ผลิตรายการวิทยุ 88 Night Peak FM และ 93 Green FM ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดตลอดหลายปีที่ผ่านมา ด้วยรูปแบบรายการที่หลากหลาย รวมทั้งกิจกรรมต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น ดนตรีในสวนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วถึง 4 ครั้ง โครงการ Love Charity ที่จังหวัดเชียงใหม่ นครราชสีมา และอุดรธานี โครงการปล่อยเต่าทะเล ปลูกป่าชายเลนร่วมกับกองทัพเรือ
และในปีนี้กับความเคลื่อนไหวครั้งใหม่ที่มาพร้อมภาพและเสียงเต็มรูปแบบครบทุกอารมณ์ ผ่านรายการโทรทัศน์ ภายใต้คอนเซปต์ 93 Green on TV อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวและกิจกรรมล้ำๆ ผ่านการนำเสนอโดย DJ 93 Green FM เพื่อตอบสนองและเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้า อาทิเช่น Green Kitchen รายการอาหารที่ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าธุรกิจอาหาร Woman Story Insight ทุกเรื่องความสวยความงาม รองรับธุรกิจความงาม Car All Style เอาใจผู้รักความเร็วประดับยนต์รอบรู้เรื่องรถยนต์ เพื่อธุรกิจรถยนต์ Home I Do เรื่องบ้านการออกแบบ DIY สินค้าไอเดีย เพื่อนำเสนอธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
อีกหนึ่งความท้าทายที่ผสมผสานความคิดสร้างสรรค์เชิงบวกกับ 93 Green on TV แล้วพบกันเร็วๆนี้